ปึ๊บ อ้าว ในนี้มีอยู่ ปึ๊บ โอเค โอ้ เฮ้ย เฮ้ย แมว แมว ขอฆ่าหน่อยสิ <laughs> เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย อะไรตายเมื่อกี้ อย่าคิดว่าตัวเองจะรอดนะแมว แมว แมว โอเค ได้ใยแมงมุมมา โอ้ย หยุดเลย โอเค บ้านผมทำไมมันมืดจังเนี่ย โอเค ต้องหาอะไรมาปักหน่อยแหละ อย่างเช่น ทอร์ช ทอร์ช หมู่บ้าน ขอขโมยหน่อยเด้อ เฮ้ย ไม่ถึง โอเค อ้าว ไม่ลงมา โอเค ลงมาแล้ว ตรงนี้ด้วย ไม่รอดแน่ ปึ้ง โอเค ได้มาแล้ว3อัน โอ้โห มาเข้าอะไรตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะได้ใยแมงมุมใช่ไหม โอเค ถ้าเราฆ่าแมวเราจะได้ใยแมงมุม ซึ่งมัน make sense ไหม มันตอบคือไม่ โอเค 2ตีตายครับ ได้4อันครับ เกราะหนังได้อันหนึ่ง อย่าคิดว่าจะรอด โอเค อ้าว ไม่หยบใยมาด้วย โอเค ทำชุดเกราะหนัง ปึ้ง อ้าว โอเค หมัดเด้งเข้าตัวแล้วใช่ไหม ใช่ โอเค มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ก็ขอลาไปแล้วในการนะคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย